ยิงทิ้งไว้ก่อนเลยพวกคนนะเดี๋ยวนี้มันรู้ มันรู้มันเหลี่ยมเดี๋ยวนี้ เซตใหญ่มันรู้กันแล้ว มันรู้ว่า ถ้าเกิดมีเสียงเท้ายิงทิ้งก่อนเลย ไม่ต้องสนใจว่าบอทหรือคนนะเล่นไนท์จริงๆผมเล่นใส่คาหัวเลย ผมท่อข้างหลังไหมเช็คข้างหลังไหมหรือว่าเข้าข้างใน ข้างหลังโอเคโอเค ข้างหลังก็ว่ามีคนเกิดอยู่นะ ตายหนึ่ง มีตัวเพื่อนมีตัวมีตัว เฮ้ยเอ้ยลั่นไปเม็ดหนึ่ง ยังมีเสียงนะยังมีเสียงนะยังมีเสียงอีกมันหลบอยู่ไหนไม่รู้เช็คดู
ใจตัวเอง
วิยาพีจีไอสัตว์
โอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ย
ตายตาย
ไอ้เฮีย ก่อผมแตก
ตายตายตาย
ก่อกูแตกโดนโดน อาร์ พี จี
ไม่มีเอเลี่ยนอยู่ท่อไม่มีเอเลี่ยนนะเพื่อน เดี๋ยวกูทุบเดี๋ยวกูทุบ ไม่ใช่ไม่ใช่เอเลี่ยนมันเป็นหมวกไม่หมวกเอหมวกกูดับ ไม่ใช่หมวกดับหมวกไอ เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่ใต้ดินหรือเปล่าไม่รู้นะ เหมือนกูได้ยินเสียงอยู่ใต้ดิน
แกอย่าเพิ่งผมผมเกาะเกาะกับหมวกผมแตกหมดเลยป่ะน่ะ ผมแม่งอย่างผมอ่ะแม่งยิงผมเม็ดเดียวเกาะแตกหมดเลยอ่ะ
โอ้อาพีจีอะพี่เฮียดีนั่นไม่ตายผมช่วยพี่ผมยิงช่วยอยู่ ไม่ตายไม่ตายพี่อะไม่ตายให้มึงตายคนเดียวเฮีย อาพีจีปิวเลยกูเห็น กูเห็นปิวต่อหน้าต่อตากูเลยเพื่อน นี่ยังไงท้องต่อหน้าต่อตากูเฮ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียงจานดาวเทียมจานดาวเทียม มึงเก็บมันท่อมึงเก็บของด้วยมึงเก็บของใส่ไว้เลยมึงเก็บของใส่มึงตัวมึงเลย
One hour later.
พี่กูตาย หนูท่อใจเย็นนะเพื่อนมันมันเซ็ตมันมันเซ็ตเซ็ตหนูอะแต่มันคมอยู่นะ สวยสวยมีสองตัวมีสองตัวระวังระวัง สวยสวยเดี๋ยวชุบพี่กูละ อ้าวชุบไม่ได้รอแล้วมันชุบเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ต้องรอเวลาสี่นาที สี่นาทีก็เพื่อนก็ตายพอดีดิ หมดจริงกู หมดจริงกู มันต้องรอเวลาอีกประมาณ อ๋อสี่สิบสี่สิบสี่สิบ สี่สิบหกวิแป๊บนึง ใจเย็นพี่อาร์มพี่อาร์มใจเย็นผมต้องรอชุบเพื่อนก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละฝั่งกันคนละฝั่งกัน คนละตี้กันเลยคนละตี้กัน ตรงพี่อาร์มมันมันตี้อีกตี้หนึ่ง ยี่สิบหกยี่สิบห้าวิ รอแป๊บนึงพี่ โอเคกูจะชุบพี่กูใจเย็น สิบวิสิบวิเดี๋ยวกูรอชุบ กูยิงบอทข้างหลังเองอะ กูยิงตั้งนานแล้วเนี่ย
Watch this location.
ไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิง
Target eliminated. Understood.
ชุบละ ตื่นขึ้นมาพี่ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วเก็บปืนตัวเองซะ พี่อาร์มบอกรถหนึ่ง เอาคนพี่พี่เก็บของนะเดี๋ยวผมจะไปดู ไปดู ฝั่งนู้นละระวังด้วย ชอบมันอยู่บนเขาหรือเพื่อนหรืออยู่ตรงไหน โอ้ในรูเรดาร์แม่งเล่นลำบากมันเนี่ย ใจเย็นนะต้องรอพี่กูเก็บปืนก่อน มันใส่หมวกไวรอนนั่นในเรดาร์กูเห็นมันในเรดาร์มันใส่หมวกไวรอน โอ้มึงถอยก่อนได้ไหมไอ้เหี้ยไม่ไหวนะเว้ย ไม่กล้าโผล่มาข้างนอกเลยว่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูอ้อมไป ด้วยสไนสไน ตายตายตายพี่กูน่ะ เหลือสองตัวเนี่ย เฮียมันใส่ไหนมันใส่ไหนมันใส่ไหนปะเนี่ยอยู่ข้างล่างข้างล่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 าง ตาย เหี้ยสไนชาร์จมึงมาดิสไนไงสไนชาร์จหงายท้องเลยเฮีย
One hour later.
แต่มันมีก๊อกสิบแปดอยู่นั่นน่ะ
สองมันตายมือเพื่อน เสียงบนใครอะเสียงบนใครพ่อพี่ลงห้า บอดไอ้เหี้ย ผมไม่ได้สักตัวเลยกูเฮ้ย หรือว่ามันคืออะไรเพื่อนที่ยิงตายตอนเกิดตอนเริ่มเกม มันชุบขึ้นมาใหม่เนี่ยตัวเนี้ยเพื่อนมัน บอกแล้วมันยิงกับตี้อื่นอยู่อันนี้ก่อห้าที่อันไม่ยิงตาย
One hour later.
ผู้สองแสนว่ะเฮีย นี่ขนาด ขนาดไม่ได้ยิงคนนะเนี่ย
Found some loot here.
โอเคเพื่อนโอเค โอเค มึงเอายามึงกลับไหมเดี๋ยวกูเก็บไปให้ แก้ปวดล่ะ อ่ะ
Oh my God!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Watch this location.
Follow me.
กูเจอแล้วเพื่อนเจอแล้วตรงกู mark ตรงกู mark เลยตรงกู mark เลย
โรง พยาบาลพี่
Watch this location.
โรงพยาบาล
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตรงที่กู mark เลยตรงที่กู mark เลยตรงที่กู mark เลย มันมีกระเป๋าใหญ่กระเป๋าใหญ่มีกระเป๋าแดงตัวหนึ่งมีกระเป๋าแดงอีกตัวหนึ่ง ตรงที่กู mark ตายเพื่อน อยู่บนเขาที่กู mark เลยเพื่อนมันเก็บของอยู่
Watch this location.
มันเก็บศพเพื่อนอยู่ปาระเบิดขึ้นไปเลย สวย เกวนสองตัวเอ็มซีเอ็มซีตายทีหลังไม่ใช่เหรอ กูยิงกูยิงไอ้ตัวกระเป๋าใหญ่ตายอะกระเป๋าสี่สี่อะ ไม่รู้เหมือนกันอะมันตายสองไม่ใช่เหรอ
Watch this location.
ไม่รู้อะระวังเอา ระวังที่เขากระโดดอะเฮ้ยใครยิง snipe อะไอ้หนูไอ้กี้กี้ยิงไอ้กี้ยิง กี้อะสามสิบ อยู่ตรงไหนไอ้กี้ mark หน่อย ไอ้กี้มัน mark ฟ้า อ่าอ่าอ่า ระวังตรงโรงพยาบาลกับ โรงพยาบาลกับช่องแคบไอ้ยช่องเขากระโดดอ่ะ กูกลัวสองจุดอะ ตรงไหน เขากระโดดเหรอ โอเคโอเค มันจะมาตู้ชุบนะระวังนะ เอออยู่ตรงโรงพยาบาลนี่แหละระวังระวังไอ้กี้กี้มึงระวังตู้ชุบนะเว้ยตู้ชุบข้างหลังมึงอ่ะมึงระวังมีคนมาชุบนะ เฮ้ยเสียงเท้าใครข้างล่างอ่ะ สวย
Watch this location.
เออกูยิงตัวหนึ่งตายเปล่าวะ ตายปะเออตายตายตายกูยิงตายตัวหนึ่งเอ้ยกระเป๋าเขียวเฮียตอนแรกก็นึกกระเป๋าสี่สี่ ตอนแรกนึกกระเป๋าสี่สี่
เอ้าอยู่คนเดียวเหรอ บอท
One hour later.
ไปดู safe หลังก่อนละกู มึงเอาปืนมึงใส่มือมันดิเอาปืนใส่มือมัน โอ้แม่ง safe มึงกู safe แตกมึงพ่อ เฮียเอ้ยไม่ได้เปิดแล้วกู safe safe แตก
One hour later.
พี่ตอง พี่ตองพี่ตอง พี่ตองเขาเรียกสิโท ปิดปีปิด
โอ้ยกูสงสารไม่ใช่จริงๆเลย
ขอสุราดื่มนิด ใครแล้วจะกล้าหยำกับสไนกูเปี้ย นัดเดียวหลับ